And what is your secret for finding lottery numbers?
เราต้องใส่ใจในรายละเอียด บางคนคิดว่าพอไปถึงก็ถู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 ก็จะได้ตัวเลขมา แต่ความเป็นจริงยังมี detail อีกมากมาย เช่น แป้งที่เราใช้โรย การออกแรงที่กล้ามเนื้อ ค่า พี เอช ของเหงื่อในนิ้วมือ หรือแม้กระทั่งท่วงท่าลีลาการถูนี่ก็สำคัญนะ เซียนบางคนก็มีท่าถูเฉพาะตัว ส่วนของผมนั่นก็คือ ถูขึ้นขึ้นลงลง ซ้ายขวาซ้ายขวา นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วนาง ใช้สูตรนี้ทีไรหวยออกทุกที
Do you think it's nonsense to get lottery numbers from trees?
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ ศาสตร์ทุกแขนงบนโลกเนี่ยล้วนมีประโยชน์ และเชื่อมโยงถึงกัน คุณอาจจะมองว่ามันไร้สาระ แต่การขอหวยของคนไทยเนี่ย มันสามารถปรับนำไปใช้ในหลายสาขาวิชา ทั้งในระดับประเทศหรือระดับนานาชาติ ในยุคปัจจุบันนี้ การพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเข้าไปในระดับมหภาค มีหลายประเทศในโลกเนี่ยเขาทำงานกันแทบตาย เพื่อที่จะรักษาผืนป่าไม้ไว้สักต้น อย่างกรณีของป่าอเมซอน หรือป่าซอบิเลในโบลิเวีย เขาใช้ทั้งนักวิชาการ นโยบายของรัฐบาล แม้แต่ความร่วมมือในระดับทวิภาคี สำหรับเมืองไทยของเราเนี่ย เรามีวิธีการที่จะรักษาผืนป่าที่ชาญฉลาดกว่านั้นอีก ผมขอเรียกวิธีการนี้ว่า Spiritual Method ก็คือเรานำผ้าสีหลายๆสีมาพันรอบต้นไม้ไว้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ไม่มีใครที่กล้าไปตัดต้นไม้อีกต่อไป
Wow.
นอกจากนั้นแล้ว การขอหวยของไทยเนี่ย ยังมีอิทธิพลในเชิงนวัตกรรม คุณลองมองลึกเข้าไปในแง่ concept แล้วคุณจะเข้าใจต้นไม้เนี่ย เป็นเหมือนเซฟขนาดใหญ่ที่เก็บสมบัติไว้ไว้มากมาย ก็คือเลขหวย การปลดล็อกเข้าไปข้างในเนี่ย เราต้องใช้วิธีการถูไถ ซึ่งแนวคิดนี้ได้ถูกโจนาธานไอซ์ของ Apple นำมาพัฒนา ขึ้นเป็นฟังก์ชัน Slide to Unlock ของ iPhone แล้วเอาออกวางจำหน่ายทั่วโลก นี่แหละประโยชน์ของการขอหวยของเมืองไทย